สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักงัว เช้านี้ โบโบฟาร์มนะครับมาพบ พ่อพ่อแม่พี่น้อง เป็นเสาร์วันอังคาร ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นมื้อคล้ายวันเกิด น้องเมษานะครับนี่ งัวลูกผสมตัวผู้ตัวนี้นะครับ อายุครบหนึ่งปีเต็มมื้อนี้นะครับ น้องเมษานะครับเป็นลูกของ แม่อรัญญา งัวบ้านๆนะครับ ผสมกับลูกผสม บามันนะครับ เอาหญ้าไม่กินแต่เช้านะครับ น้องเมษานะครับความสูง หนึ่งร้อยสามสิบบวกครับ นี่เบิ้ง หุ่น เบิ้งรอบตัวนะครับ ถ้าบอก คิดถึง สีนะครับก็ ดูดีนะครับ สำหรับท่านที่ อยากได้นะครับ หรือว่ากำลังหา งัวผู้ เพื่อที่ไป เป็นพ่อพันธุ์ คุ้มฝูงนี่ ผมว่าก็ เบิ่งหุ่นการแล้วก็ ใส่ได้นะครับ น่าสนใจ นะครับ มื้อนี้สิไปทำงานนะครับบ่ได้เอาออก จากคอก นะครับ เอาไว้ในกระชังนี่แหละ <laughs> งัวกระชัง นะครับ ปลูกหญ้าลูซี่ไว้ถ้าเขากิน นะครับตัดมา เกี่ยวมาให้เขา ปลูกกันกับ เฟี้ยงแห้ง นะครับ น้ำเลี้ยงบ่เต็มร้อยปานใดนะครับก็เลย ดูพร้อมๆไปนะครับได้ปล่อย เล่มหญ้าน้ำ ทงไห้ทงหน้าเฉพาะวันหยุด นะครับ วันปกติก็ไปทำงานกันนะครับ ครับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ไปคุ้มฝูง นะครับ ก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อ โบโบฟาร์มนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า สาม ห้านะครับคุยกัน นะครับ หรือสิมาเบิงมาแย่ง ตัวจริงนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับอสอบถามโทรมาสักก่อนนะครับบางครั้งบางที่ก็อาจจะ บ่ได้อยู่เฮือน <laughs> นะครับธุระปะปังหลายอย่างคือว่าละคนเฮาเนาะ นะครับ นะครับส่วนตัวแม่ ตัวแม่นั่นก็ ท้องแก่แล้วนะครับกำหนดคลอดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี่นะครับ ใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้แล้วครับ นะครับ รู้สึกว่าแม่ ทรงลูกดีนะครับ ออก มาทางพออย่างสูงเลย นะครับนี่ กินยาเก่งครับน้องเมษา สุดยอดเลย นะครับ คัดสีชวีวันจังหน่อยเนี่ยโอ้ก็สี่เหลี่ยมมุง ครับนี่คือภาพรวม นะครับ น้องเมษานะครับอายุหนึ่งขวบมือนี้พอดีนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายน หกสามนะครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบบวกครับ นี่ นะครับนี่หน้าตรงของเขา นะครับ นี่ เบิ้งคอขา เงาหาง นะครับนี่ เงาหางกับปัญหาแง่พอแล้ว นะครับ โอ้ ไม่มีตำหนิครับ น้องเมษาสมบูรณ์แบบครับ เขากับธรรมชาตินะครับบ่ได้เฮ็ดเขา นะครับ ก็คือพยายามสิเขาเป็นธรรมชาติ ของเขานะครับ บ่อยากไปรบกวนเขา นี่ เอาหญ้ามาใส่ ห้างให้กินเอาน้ำใส่อ่าง ก็ ปล่อยอยู่คอก นะครับ แมงวันค่อนข้างเยอะเนี่ยช่วงนี้ แมงวันทองนะครับกิน บักม่วงนะครับฤดูผลไม้เมืองไทยเนาะ ครับใครสนใจก็ทักมาเด้อ อีกครั้งหนึ่งศูนย์แปดสาม สองหกห้า เก้าเก้าสามห้าเด้อครับเด้อโบโบฟาร์มนะครับ อยากมาเบิ่ง ตัวจริงนะครับก็โทรมาก่อนนะครับ เพื่อบางครั้งที่อาจสิบ่อยู่นะครับอาจไปธุระก็จะได้วิ่งกลับมานะครับ ครับเช้านี้นะครับโบโบฟาร์ม ก็ต้องขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปสำนีสะก่อนนะครับรอเบิ่ง คลิปหน้ายังว่ากันนะครับ ครับสวัสดีครับ